สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู Channel นะฮะ ตอนนี้นะก็ประมาณ
เอา
กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ถ่ายปะเอา
สี่ทุ่มเนาะ
พอ
น้องก้าวไม่ถ่ายนะ
ตอนนี้
FC ไม่เป็นไรนะครับ
เรา
ครับผม
เราอยู่
เราอยู่ไหน
อ่าน้ำโขง
อ่าแม่น้ำโขง
ใช่แต่ว่า
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะฮะ
เห็นบ่เห็นนั่น
นะฮะ
อ่า เจ้าของร้านเพิ่นรอจนหลับแล้ว
เจ้าของร้านนะครับหลับไปแล้วนะ FC นะฮะ
ทีนี้เราเราเกรงใจเพื่อน เพราะว่าตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วเนาะ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนเก็บดีกว่า
ครับ อ่า
อ่ะพี่ชมพู่เอาใส่นี่เนี่ยนี่ใส่เลยเอามันก่อย
โอ้ยมันจะเป็นเรียนเดียวกันไหมอะน้องก้าว
เอาใส่เอา เอาตัวนี้เอา
ไม่เป็นเหรอ
เอานี่
อ่าโอเค ใส่ใส่อ๋อ
ของเจ้าของมีกับบ่ใส่
เอามาอะซึ่งตุมตามนะครับเขาก็อยากเก็บร้านช่วยเนาะนะฮะ
เอา ฮะ
FC
ไอ้โบ๊ะอันนี้เก็บยังไง
อ้าวเริ่มเลย
เก็บยังไง
ก็เจ็บเนี่ยนะครับ เรา เออ ถามเขาว่าเจ็บยังไงนะฮะ
เดี๋ยวถามเพิ่นมาก่อน
อ่านะ
เดี๋ยวเพิ่นพาเก็บพาก่อนจับยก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 
เออนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่นไปเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วตอนนี้
อ่ามันก็พักเหนื่อยนะฮะ เพื่อที่จะ
เดี๋ยวทางเรา
เจ็บเจ้าของเจ็บร้านนะ FC อันนี้ก่อนครับผมอ่านะ
เก็บนะครับแล้วเขาบอกจะความเก็บเดี๋ยวนี้พี่น้อง
นะ อ่านะฮะ
นะครับ อะไรนะ เอาอันดับแรกก็ยกเสาออกจากหม้อยกหม้อ
ยกเตานะ FC อ่าตุ้มตามยกเตาไปแล้วนะครับ เริ่มต้นแล้วนะฮะ อ่า กินแล้วก็ต้องเจ็บนะฮะ FC อ่า เออนะครับ อืม อ่ายกเตาออกนะครับ อ่า จุดประกายฝันนะ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ เรื่อยๆเลยทำเรื่อยๆเลยนะ
ไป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 
อ่า เอาไป
ไปพุ่นไปพุ่น
โอเค อืมเอาอ่า อ่า ก็วางไว้นะครับอา
ยกเตามายกหม้อมาบ่หรือจังไหน
ถูกต้อง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
ครับผม
อา
ขอเอาคอนเทนต์ครับคอนเทนต์
อานี่นะครับ
เห็นว่า เห็นว่าเจ้าของร้านอ่าเพื่อนเหนื่อยแล้ว อยากช่วยเพื่อนนะครับ
เพื่อนเหนื่อยแล้วนะครับเพื่อนเหนื่อยแล้วนะครับ อา
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรเกาะ
ร้านอะไรครับ
อะไรนะฮะ
พัทยาจิ้มจุ่ม
พัทยาจิ้มจุ่มนะครับ FC
ร้านนี้อยู่พัทยานะครับ
ครับผม แต่มาอยู่ที่ริมโขงนะครับ
พัทยาจิ้มจุ่มอยู่มุกดาหารนะครับ
อืมอา
อยู่สังเกตจะอยู่ตรงเสาเหล็กเนี่ยเสา
นี่นะครับสเราเสาไฟฟ้านะครับ FC อา
เสาเนี่ยตรงนี้ใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้คือตังค์ไม่พอจ่ายเขาใช่ไหม มาเจ็บอย่างเงี้ย
ฮะไม่ผมเห็นพี่เขาเหนื่อยเห็นไหม
อ๋อเขาเหนื่อยแล้ว
พี่เขานอนอยู่นั่นน่ะ
อะฮะ
คือผมดูแล้วโอ้พี่เขาคงเหนื่อยแล้วเราช่วยดีกว่า
เหนื่อยโอเคครับ โอเคครับ เป็นคนดีนะครับ
ก็ คนคนไทยด้วยกันมีน้ำใจ
ครับผม โอเคครับอาๆๆครับ
พี่ชมพู
อ๋อ นี่นะครับกำลังเก็บแล้วไปช่วยเขาเลยนะครับ
เอาพี่ชมพู
อาถือกล้องให้
ไม่เราก็ต้องช่วยกันสิ
อ๋อเหรอ นะ
เอาช่วยกันช่วยกันเอา
อา อาๆ อ่า
เอาเอาแห่งบ่มีคลิปอยู่เอาเอาขอคลิปเพิ่นนะแล้วก็ทำคอนเทนต์ช่วย เพราะเราไม่มีคลิปจริง ๆ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ
จ้าเก็บซอยบ่ถูกว่า
เอามันคือเอาออกมาบสุดมันก็ได้สำนี้
ตั้งกล้องไว้ก่อนอย่างนั้นอ่ะดีแล้ว เออ
โอ้ย
อ่า
ขาตั้งกล้องผสมประกอบอีดีว่ะ
อ่า
ลุงผู้บ่าวเก็บซอย
ฝึกไว้ครับ เพื่อหาผมอยากเปิดจังซี่
โอเค โอเคเลย
แต่ว่าบ่เปิดอยู่นี่เลย
ต้องมาเปิดอยู่นี่แม่นบ่
ครับไปเปิดอยู่แถวบ้านนะครับกูละสกลนคร
อ๋อ นะครับ อ๋อ ต้องยกนะ ยกยก
ไปยกไปยก
อ่ะยกไปไปยกไปถือกล้องไปไปถือกล้องไป
ฮะ
จัดการกล้อง
โอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้า
เอา เอาเอาให้หมดเอาตัวนี้ด้วยเนี่ยนะเออ
เออเอายกให้มันดูดีๆหน่อยดิ
อ่ะโอ้ยยัดมาเห็นหน้าเว้ย
ว้าวมันเด่นไหมเอากลางกล้องเอา
เอาเอาไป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 
อ่า ดูยังได้ยัง
ฮะ
นะครับ
โอ้ยตายแล้ว
มันต้องมีกล้องอยู่
เอาเอาซอยเพิ่นเพิ่นเห็นบ่เพิ่นจะนอน อืมโตนเพิ่นเนาะ
อ่า
เฮากะ มีน้ำใจเนาะเฮาก็มานั่งกินร้านเพิ่นก็ได้เพิ่น
ครับผม อ่า
ท่าจนสิ
ครับ
อันนี้เลย
เหลืออยู่นะฮะ เหลืออยู่
เดี๋ยวยัง
นะครับ มันก็จะมียกโต๊ะยกอะไรเก็บเข้าไปนะฮะ
เออเอายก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  ยกพี่ตะพูยก
อ่า
หม้อหม้อเอาหม้อไปก่อนหม้อไฟนั่นน่ะนะเอาใส่ใส่โต๊ะแล้วยกเลย
ฮะ
ยกหม้อไฟตั้งใส่อันนั้นแล้วยกเลย เออนั่นละ อือฮึ
จ้า
เอาพักใส่ใส่บัตรนี่ครับใส่รถเข็นเลยบ่
จ้าพาไปได้ต่อค่ะแล้ว
แสดงว่า โต๊ะอุ้ย
โต๊ะนะฮะ FC
เหลือเหลือ เหลือ
โอ้ยยาวไปถ่ายอ่า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อ่า
คุณ
ไป อันนี้ไปไปเจ็บไป
ของคุณ
เออน่าเราไป อ่า นะฮะ <laughs> อือหือนะฮะ
ที่แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เออ นะครับ วันนี้ก็อ่าลุงแกก็ยกไปแล้วนะฮะ อ่า
เป็นสอนโอ้
อ่า โอ้เก็บไว้ตรงนั้น
เวลาเก็บก็ต้องยกยกโต๊ะแบบนี้บ่
เนี่ยคุณคุณคุณเอาไปเลย
ฮะ
คุณคุณยกไป เอาไปนู่นน่ะ ไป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 
เห็นเรานอนอ่ะโอ้ยเขาสวยเพิ่นดีกว่าเพิ่นให้เพิ่นได้
เร็วๆอ่า เอาไปไป
แบ่งเบาแฮงเพิ่นเนาะ
อ่านะครับเนี่ย
เอ้ยต้องเอาเพิ่นเซ็ตเรียบร้อย
อืม อ่ะอ่ะนะฮะ อืมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับ พวกเราก็มีน้ำใจนะฮะเก็บ
เอาเอารีวิวร้านให้เพื่อนหน่อยพี่ตะภู
อ่า
นี่นี่นี่เจ้าของร้าน
โอเคนะครับ ชื่อร้านอะไรครับผม
อ้าวร้านอยู่ตรงไหนยังไง
ชื่อร้านพัทยาจิ้มจุ่มครับ
อ่า พัทยาจิ้มจุ่ม
ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ตรงศาลปู่พญานาคครับ
อ่าครับผม
แถวแถวสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สามใช่ไหมครับ
ที่สองครับ
ที่สอง
ที่สอง
อืม
นะอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เจ้าของร้านก็คนนี้เลย พี่ชื่อพี่อะไร
ชื่อเอกครับ
พี่เอกนะฮะ
ครับผม
ก็คือก่อนที่ผมมากินร้านนี้นะคือพ่อบ้านบ่อหอมแนะนำผมมา
นะฮะ
เพื่อนบอกว่าร้านนี้อร่อย
ครับผม
แกก็เลยแนะนำผมมามากินร้านนี้นะถ้าถ้ามาที่นี่มาแค่มากินร้านนี้เขาบอกอร่อย
ครับผม อ่าฮะ
จริง อันนี้คือครั้งที่สองที่ผมมาครับ
โอเคฮะสำอ่าสำหรับ
ผมเคยมาหนึ่งครั้งแล้ว
ที่ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสนะครับ แวะเข้ามาทานที่ได้ที่นี่ได้เนาะนะคะ FC
ใช่ แล้วบอกมา แล้วบอกว่ามาจากช่องไหน
อ่า ช่องทัพภูชาแนลหรือตูมตามชาแนลก็ได้นะ
ถูก
อ่า
ครับ
ลุงตูมตามสตูดิโอว่า
แล้ว ถ้าเกิดว่า มาจากสองช่องของพวกเรานี้คือมีส่วนลดไหมหรือยังไงครับ
นะครับ อ๋อ
มีครับ
ถ้ามา
อ่ามีนะฮะ
อ่า อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมากินที่นี่แล้วบอกมาบอกว่ามาจากช่องพวกเรานะครับ
ครับผม
จะมีส่วนลดด้วยนะครับหรือว่า
ครับผมอร่อยนะครับ อร่อยนะครับ ผมได้กินแล้วนะครับ อยากมาอีกบ่อยๆนะครับ บรรยากาศได้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ได้ครับหน้าหนาวยิ่งอร่อยครับหน้าหนาวยิ่งดีเลย
นะครับผมนะฮะ
ครับผม อ่ะเราไม่รบกวนพี่และเขาแล้วนะครับ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตนะครับประมาณนี้นะฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับพวกเราขอตัวกลับไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ฝากเลยนะครับคุณสกิน
ขอบคุณครับ